สวัสดีครับ Check in Day 3 นะครับ กับการสร้าง growth hormone ได้เองจากการออกกำลังกาย ตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่มกว่า ไม่ได้ต้องมานั่งง้อต้องนอน 4 ทุ่มเพื่อจะได้ growth hormone มาซ่อมแซมอาการบาดเจ็บให้กับร่างกายตัวเอง หรือฟื้นฟูร่างกาย เพราะฉะนั้นเรามา self induce กันสร้าง growth hormone ได้เองจากการออกกำลังกาย วันนี้จะเป็น HIIT โดยการปั่นจักรยาน ในแง่ของโปรโตคอลก็คือ warm up ก่อน 3 นาที แล้วก็ตามด้วย 6 รอบ 6-8 รอบนะครับ ของการทำ sprint 30 วิ แล้วก็ตามด้วยการพักประมาณ 60 วิทำทั้งหมด 6 รอบด้วยกัน สำหรับท่านใดที่อยากทำไปด้วยกันก็เริ่มได้เลยนะครับ จะเป็นการออกกำลังกายไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นจากการ warm up warm up ก็คือ ปั่นแบบเรื่อยๆ ประมาณ heart rate โซน 2 โซน 3 แปลว่าอะไร แปลว่ายังสามารถคุยได้อยู่ ยังสามารถที่จะพูดคุยได้ คุยโทรศัพท์ได้ ร้องเพลงได้ อันนั้นคือ เป็น วิธีการเช็คง่ายๆ กับการใช้ heart rate โซน 2 โซน 3 หรือบางคนใช้มี Garmin หรือมี Apple Watch ก็สามารถเช็ค heart rate ไปได้ด้วยเลยนะฮะ ผมก็จะได้เซตไปด้วย ให้ ตัว heart rate monitor มันช่วยวัดชีพจรไปด้วย เหตุผลของการทำ HIIT ทำทำไม HIIT ทำเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นเกิดความล้า โดยเร็ว เป็นการออกกำลังกายแบบน้อยๆ ใช้เวลาน้อยไม่เยอะ แต่ทำให้ร่างกายนั้นใช้ความสามารถไปจนถึงขีดที่สูงสุดของเขาทำให้เกิด fatigue ในร่างกายได้เร็ว คราวนี้ทำยังไง ปกติ HIIT คือการ sprint หรือใช้ร่างกายแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งหรือปั่นจักรยาน โอ้ย เริ่มเหนื่อย <laughs> พูดไปด้วย ปั่นไปด้วยนะฮะ แล้วอย่างตอนนี้ผม ก็ heart rate อยู่ที่ประมาณ 117 แล้วก็ตัว cadence หรือรอบขาอยู่ที่ประมาณ 60 ตัววัตต์อยู่ที่ประมาณ 100 speed 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวช่วยบอกได้ว่ามันหนักหรือมันเบาแค่ไหนนะครับ แล้วผมใช้ B Strong เข้ามาใส่เข้ามาช่วยด้วย เพื่อทำให้กล้ามเนื้อ มันถูก trick ว่าออกซิเจนมันน้อยกว่าปกติทำให้เขาล้าเร็วขึ้น เหตุผลของการใช้ HIIT ก็เพื่อทำให้กล้ามเนื้อมันล้า ล้าแล้วดียังไง ล้าแล้ว มันไปกระตุ้นต่อมใต้สมองนะฮะ ต่อม pituitary ให้เริ่มสร้าง growth hormone ออกมา เพื่อช่วยซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอหรือสิ่งที่ fatigue และทำให้ร่างกายของเรานั้น มี growth hormone กลับเข้ามามากขึ้นในร่างกาย อันนี้คือเป็นการหลอกให้สมองเริ่มสร้าง growth hormone เข้ามามากขึ้น ความรู้ของ HIIT เนี่ยมันก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกัน ในการออกกำลังกายยังไงให้ร่างกายเรา Fatigue ได้เร็วขึ้นทำยังไงให้เรา ล้าเร็วขึ้นในแง่ของกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขา อย่างเช่นพวกนักเพาะกายนะครับ ที่เขา ยกหนัก โดยการใช้เวทหนักๆจนกระทั่งเขา failure ในแง่ของการใช้กล้ามเนื้อเพื่อกระตุ้นให้เกิดความล้าในบริเวณกล้ามเนื้อที่เขาอยากจะสร้างให้มันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นการทำงานของเขาเนี่ยเพื่อช่วย ในการสร้างให้เกิดความ fatigue พอ fatigue แล้วมันจะเริ่มกระตุ้น ทำให้เกิด growth hormone ที่สูงขึ้น คราวนี้จะทำยังไงให้มัน fatigue อย่างปลอดภัย ทำยังไงให้ fatigue แล้วไม่เกิดอาการบาดเจ็บ นั่นคือ B Strong เข้ามาช่วย ในการทำให้มันล้าอย่างปลอดภัยขึ้นนะครับนี้ warm up มาประมาณ2 นาทีครึ่งแล้ว แค่ warm up ก็เหนื่อย ขอปรับ ให้แรงต้านลดลงก่อน Heart rate อยู่ที่131ตอนนี้ นะ เหลืออีก15วินาที แล้วเดี๋ยวจะเริ่ม sprint รอบแรกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครจะ sprint ที่ความเร็วเท่าไหร่ ตอนนี้เริ่มพูดคุยไม่ค่อยได้แล้ว แสดงว่า heart rate มันเริ่มประมาณ โซน3แล้วนะครับหรือปริ่มๆโซน3 heart rate ที่ประมาณ130ตอนนี้ โอเค ผมใช้ ตัวนี้เป็นตัวจับแล้วกัน ตั้งไปที่30วินาทีนะครับ แล้วก็ จะเริ่ม sprint คราวนี้ตัว sprint หรือทำให้หนักขึ้นเนี่ยจักรยานตัวนี้ใช้ปรับที่คันโยกนี้ได้เลย โอเคมีหนืดขึ้น เริ่ม อุ้ยหนัก นะ โอ้ยหนักไป โอเค ตอนนี้ ตัว power อยู่ที่200 cadence อยู่ที่80 speed อยู่ที่21 กิโลเมตรต่อชั่วโมง8วิ7วิ6วิ5วิ4วิ3วิ2วิ1โอเค แล้วก็พัก 1 นาที เราจะทำแบบนี้ไป6รอบด้วยกัน ในการที่จะทำให้ ค่อยๆสร้างความล้าให้เกิดขึ้นในกล้ามเนื้อขา ที่จะทำให้ กระตุ้น growth hormone จากต่อมใต้สมอง เวลาที่ไม่ได้ใช้ B Strong ในการออก มันอาจจะล้า แต่มันอาจจะใช้เวลานานกว่า มันจะล้าได้นะครับ โอ้ ลืมกดในนี้ 30 วิ โอเค เตรียมรอบ2นะครับ น่าจะครบ1นาทีแล้วโดยประมาณ 3 2 1 ไป ตอนนี้วัตต์อยู่ที่300 วัตต์ Cadence 100ลืมจับเวลาอีกแล้ว ไม่ไหวเลย โอเค พัก1นาที เดี๋ยว1นาทีผมจะดูจากนาฬิกานี้ แล้วเดี๋ยวจะใช้นี้จับ30วิ ต้องไม่ลืมกด ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับรอบที่2ตอนนี้พักไป ประมาณ30วิ เหลืออีก30วิ ทรมานร่างกายตัวเอง เพื่อให้สร้างโกรทฮอร์โมน <laughs> ดูไม่ง่ายเลย จะทำได้ ไม่ได้ต้องไปพึ่งยา ใช้ตัวเองรักษาตัวเองชอบมากเลยในแนวนี้ อีก15อีก10วินะครับ พึ่งพาตนเองชอบมาก เตรียม โอเค ลองหัดขึ้น หนักเว้ย วัตต์400ไม่ไหว300 7 6 5 4 3 2 1โอเค นาทีครึ่ง รอบที่3จบไป ขณะที่ออก B Strong แนะนำให้ดื่มน้ำเรื่อยๆนะครับ นี้ heart rate มาที่ประมาณเกือบ150 148 พักไปแล้ว30วิ เราต้องการให้ช่วง ที่ออกหนักๆก็กล้ามเนื้อถูกใช้งานจน fatigue แล้วช่วงพักก็คือพักให้ เลือดและออกซิเจนได้กลับมาไหลเวียน ให้กับกล้ามเนื้ออีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เราจะใช้เข้าหนักๆอีกในรอบถัดไป เมื่อกี้รอบที่3จบไปกำลังขึ้นรอบ4นะครับอีก10วิ ยังพร้อม อีก3 2 1โอเค อันนี้ อยู่ที่320วัตต์ ประมาณ cadence ที่80 speed 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ไหว5 4 3 2 1รอบที่4จบไป Heart rate ขึ้นมา150 Heart rate 150นะครับ อีก10วิพักอีก10วินาทีเดี๋ยวจะเป็น รอบที่เท่าไหร่5ขึ้นรอบที่5นะครับ3 2 1โอเค เริ่ม30วิ วัตต์อยู่ที่220รอบนี้ไหวที่ประมาณนี้ performance มันจะค่อยๆตกลงเรื่อยๆ พอกล้ามเนื้อเริ่มมี lactic acid มา build up 30 วิ รอบที่ 5 จบไป ช่วงที่ lactic acid build up เป็นช่วงที่ดีมากนะครับ เป็นช่วงที่ ต่อมใต้สมอง เขาจะเริ่ม ผลิต growth hormone ออกมาช่วยกำจัด ไม่ใช่แค่เฉพาะตรงกล้ามเนื้อที่ถูกใช้ แต่ว่าจะเป็นทั่วร่างกายเลยที่จะได้อานิสงส์ของ growth hormone ที่เกิดขึ้นจากการ fatigue ของกล้ามเนื้อ สวัสดีครับคนที่มาวิว คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็คราวนี้ในสิ่งที่ เรากำลังอยากจะสร้างตอนนี้คือทำยังไงให้กล้ามเนื้อมันล้า ไม่ว่าส่วนไหนก็ได้ ตอนนี้ผมให้กล้ามเนื้อขามันล้า เพราะว่าแขน มันไม่สามารถออกกำลังกายได้ เพราะฉะนั้นให้ขา เป็นกล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานออกที่ออกกำลังกาย จนล้ามากพอที่จะไปกระตุ้นต่อมใต้สมอง ให้เขาสร้าง growth hormone ออกมา ช่วยซ่อมแซม ส่วนที่บาดเจ็บหรือสึกหรอ ในกรณีของผมคือข้อศอกแล้วก็ นิ้วโป้งข้างขวา ที่เราอยากจะให้เขาได้ growth hormone มาซ่อมแซมตัวเอง เป็นยาจากภายในของร่างกายตัวเอง อีก 2 วินะครับ โอเค รอบที่ 6 นะครับ กับการ sprint ตอนนี้ ตัว week นี้เป็น week ของการทดลอง experiment ในการ ออกกำลังกายเพื่อกระตุ้น ให้เกิด growth hormone ที่จะมาซ่อมแซม ส่วนต่างๆ ที่สึกหรอของร่างกาย ไม่ได้ต้องไปพึ่งยาพึ่งหมอ ครั้งที่ 6 จบไปนะครับ เดี๋ยวขอทำอีก 2 รอบ มีความรู้สึกว่ายังได้อีก เพราะฉะนั้นทำต่อ ตอนนี้ก็ออกมาได้ทั้งหมด 6 รอบ รอบละ 30 วิบวก 60 วิ รอบละนาทีครึ่ง ก็เป็นประมาณ เท่าไหร่ 6 กับ 3 เป็น 9 นาที บวก warm up เมื่อสักครู่ ตอนนี้ 3 บวก 9 เป็น 12 นาที เป็นการออกแบบสั้นๆ ที่ได้ประสิทธิภาพ ไม่ได้ต้องใช้เวลาเยอะมาก ไม่ได้ต้องออกเป็นชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะเหมาะมากเลยกับคนที่รู้สึก ไม่ค่อยมีเวลา แต่อยากได้ growth hormone มาช่วย เสริมสร้างมวลกระดูก เสริมสร้างการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆ พวกเช่น เทสโทสเตอโรนหรือ IGF-1 หรืออีก 10 วิ จะเป็นรอบที่ 7 ตอนนี้ heart rate ลงมาอยู่ที่ 140 2 1 โอเค ต้องมุ่งมั่น <laughs> ออกกำลังกายเพื่อตัวเอง จะได้สูงวัยอย่างมีคุณภาพนะครับ ไม่ต้องพึ่งพาหมอ 6 5 4 3 2เฮ้ยเมื่อย โอเค รอบที่7จบไป สวัสดีครับใครที่เพิ่งเข้ามาสวัสดีครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวแวะเข้าไปตอบให้ หรือถามได้ ตอนนี้ heart rate มาที่152ก็ ไลฟ์นี้ เป็นการแชร์ไอเดีย ของการสร้าง growth hormone ด้วยตัวเองจากการออกกำลังกายโดยใช้ตัว B Strong เพื่อทำให้สิ่งที่คุณออกนั้น ออกเบาๆแต่ได้ผลมากขึ้น ในการได้ growth hormone มาช่วย ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย มากกว่าแค่การออกกำลังกาย โดยใช้กล้ามเนื้อปกติ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ออกแล้ว คุ้มค่ากับเวลาสุดๆอันนี้คือหนึ่งในวิธีโดยการใช้ B Strong นะฮะที่เราอยู่ที่ต้นขาเป็น เทคโนโลยีที่มีมา กว่า 20 ปีแล้ว ที่ถูกคิดขึ้นมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ไปใช้กับ US Olympic Team ที่อเมริกา อีก 5 วินะครับ โอเค รอบสุดท้าย ไม่ไหวเอาประมาณนี้ 20โอเค รอบที่จบรอบที่8จบไป โอเค ก็ เป็นการออกกำลังกายทั้งหมด 8 รอบ HIIT 30 วิ sprint 60 วิพัก ทั้งหมด 6-8 รอบแล้วแต่ความสามารถ โอเค อัปเดตนิดนึงนะครับ ตัว นิ้ว ก็ จากความเจ็บที่เมื่อวานอยู่พอกดลงความเจ็บอยู่ประมาณ 6-7 ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 4-5 เริ่มดีขึ้น ส่วนข้อมือ บิดลงมาได้มากขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อย แล้วก็เวลาใช้งานก็เจ็บน้อยลง แต่ก็ยังค่อยๆหายไปเรื่อยๆค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เจอกันครั้งหน้านะครับจะ experiment แบบนี้ไป1สัปดาห์แล้วรายงานผลว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ